ในคลิปวิดีโอนี้ครับ รวมพลคนชอบเสกครับผมเพื่อนๆใช้แค่ unit spawner อย่างเดียวเท่านั้นครับผมแต่ที่สำคัญเลยคลิปนี้เนี่ย ผมตั้งใจไว้ว่าเราจะมารีวิว engineer ที่ได้ buff ใหม่นะครับผม เพื่อนๆดูในส่วนของ status ครับ จากเดิมที cooldown เขาเป็นยังไงครับผมตอนนี้ดีกว่าเดิมรวมถึง HP unit ที่ spawn ออกมาด้วยนะครับ HP เนี่ยมากสุดถึง 1 ล้านเลยนะครับผม oh my god นี่มันคือลูกรัก GM ไม่ว่าจะอัปเดตกี่ที ผู้พัฒนาก็ buff ให้ทุกทีครับ และเพื่อนๆจำก่อนหน้านี้ได้ไหม <laughs> ผมจำได้เลยว่าก่อนหน้านี้เนี่ย คุณธนติกพูดว่าเราจะ buff ให้ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้ว แล้วจะไม่ buff อีกแล้วนะครับผมเพราะว่าคิดมาเป็นอย่างดีแล้ว แต่สุดท้ายเป็นไง ก็ได้ buff อีกแล้วอะ่ะ แล้วคำถามผมคือคอรับเต็ดกับเชฟผม พี่จะ buff ให้กี่โมงครับ ยังไม่ได้ buff เลยนะครับเพื่อนๆ buff ให้แต่ engineer โอ้บอกได้เลยว่านี่คือลูกรัก GM ของแท้ครับ เปลี่ยนบรรยากาศมาจุดกำเนิดโอไฮโอกันบ้างกับ Desert และโหมด Nightmare ครับผมเพื่อนๆผมก็มั่วไปเรื่อยอะจริงๆ คือโมเดลเขาเหมือนกันเฉยๆนะครับผมแต่ความเป็นจริงคือไม่เกี่ยวกับ Desert เลย <laughs> โอเค มาครับช่วงต้นเกมเราจะวางตัวฟาร์มเงินไปก่อนไหมหรือว่าวาง engineer ไปก่อน ผมขอวางตัวฟาร์มเงินก่อนก็แล้วกันนะเฮ้ยจริง ๆ ตัวฟาร์มเงินเราวางบริเวณด้านหลังก็ได้ เพราะว่ายังไงเนี่ย unit ที่เราจะวางกันก็อยู่หน้าฐานอยู่แล้วนะครับผม auto skip มา จากนั้นตามด้วย engineer เคลียร์ทุกสิ่งนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าถ้าเราเคลียร์ไม่ทันเนี่ย อาการ lag มาแน่นอนครับผม toilet ออกมาเยอะเกินไป ผมว่าเรา skip มือดีกว่า โอเค ผมวางตัวฟาร์มเงินครบแล้วนะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมจะวาง engineer เพิ่มนะ ยังไม่อัปเกรดนะครับผม หรือว่าเราจะอัปเกรดก่อน เฮ้ย cooldown 10 วิเลยเหรอต้นเกมทำไมตรงนี้บอกว่า 20 อ่ะ เอางงนะเนี่ย แต่คิดว่าน่าจะ 10 วิแหละ เพราะว่าระยะห่างจากการที่เขา spawn ออกมาเนี่ยเพื่อนๆน่าจะประมาณ 10 วินะครับผมโอเค งั้นเราวาง engineer ไปเพิ่มอีก 1 วางให้ครบ 4 ไปเลยทีเดียว แล้วเดี๋ยวเราค่อยอัปเกรดกันแบบรัวๆนะครับ ดูจากสถานการณ์แล้วฐานทัพของเราค่อนข้างที่จะล่าช้า เพราะฉะนั้น Commander Cameraman มาครับผมว่าแต่เราจะวางเขาไว้ตรงไหนดี เพราะว่าเขาสามารถสร้าง damage ได้ด้วย เพราะฉะนั้นเอาวางไว้ทับหน้าก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆ ผมจะวางเขาไว้ตรงนี้นะ หวังว่าเขาจะไม่เจอตัน แต่เท่าที่ดูจากวิธีที่ผมวางน่าจะโดนตันครับ ไม่เป็นไร ยอมแลกมาก่อนในช่วงแรกนะครับผมโอเค เอ้ย map นี้ spawn ได้แบบสบายนะครับผมไม่มีอาการ bug ผมเพิ่งชมไปเมื่อกี้ว่า map นี้เล่นได้สบายไม่มีอาการ bug ที่ไหนได้ bug เหมือนเดิมครับผม <laughs> ไม่ว่าจะเป็นแผนที่ไหนเขาก็ยัง bug อยู่ดีนะครับ ถ้าผมจะไม่ผิด engineer ตอนอัพ max แล้ว HP ของ unit ที่ spawn ออกมาเนี่ย จะอยู่ที่ 650,000ใช่ไหมครับ ตอนนี้จากเลเวล 6 ไปเลเวล 7 นะครับผมอัพ max เนี่ยจะอยู่ที่ 1 ล้านครับสำหรับ unit ที่เขา spawn ออกมานะครับเพื่อนๆ แต่ว่าเงินที่ใช้ในการอัปเกรดเท่าเดิมไหมอ่ะเพื่อนๆ ผมจำเงินที่ใช้ในการอัปเกรดไม่ได้นะครับ จากเลเวล 6 ไปเลเวล 7 ใช้เงิน 20,000 ครับ ผมคิดว่าตอนนี้เราน่าจะ auto skip ได้แล้วมั้ง แล้วมา bug อะไรกันอยู่ตรงนี้ <laughs> 2 ตัวเลย โอเค ผมอัพตัวฟาร์มเงิน max แล้วนะครับผมทีนี้ auto skip เลยไหมคิดว่าน่าจะไหวครับ Crystal Shop com เว็บเติม Robux ราคาถูก มีตัวละครใหม่ล่าสุดจาก map Toilet Tower Defense และรับกดผล game pass ถาวร map Blox Fruits พร้อมสินค้าสุด exclusive จาก Anime Defense หรือถ้าไม่อยากปั้นรหัสเอง เรามีรหัสพร้อมเล่นและรับฟาร์ม map ต่างๆ ใช้บริการได้ทางเว็บไซต์และแฟนเพจ แอดมินตอบเร็วเติมไวปลอดภัยแน่นอน ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ อัพ max มาหนึ่งครับผม อ๋อ นี่ไง cooldown ลืมไปเพื่อนๆ cooldown ตอนแรก 10 วิใช่ไหมถูกแล้วนะครับผม พอเราอัปเกรดเขาก็จะค่อยๆทยอยขึ้นกลายเป็น 20 แบบนี้ แต่ว่าที่หน้าล็อบบี้ จริงๆ ผู้พัฒนาต้องใส่ 10 ก่อนดิ เขาใส่สลับตำแหน่งกันนะครับผมสำหรับ status ตรงนี้นะ ผมว่าทีมเราอะไหว แต่คอมไม่น่าไหวครับผม ออกมาเยอะเกินไป อาการ lag เริ่มมาครับเพื่อนๆ เฮ้ย เดี๋ยวนี้ปิดกราฟิกแล้วแต่เรายังเห็นเส้นเลเซอร์อยู่นะครับเพื่อนๆ เจ๋งอ่ะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนคือปิดกราฟิกคือมันไปหมดเลยไง แต่ว่าตอนนี้คือไม่เห็นแค่ระเบิดแต่เห็นเส้นเลเซอร์อยู่ อันนี้ดีนะ ผมชอบนะครับผมเนี่ย เดี๋ยวผมเปิดให้ดู เพื่อนๆจะได้เห็นเอฟเฟกต์แบบตูมตามเนี่ยเห็นไหมพอมันตูมตามมากๆเนี่ย เราจะ lag นะครับผมเผลออาจจะหลุดด้วย <laughs> เพราะฉะนั้นผมขอปิดไว้ดีกว่า เห็นแค่เส้นเลเซอร์ก็พอแล้วนะครับผมโอเค skip มาอัพ max มาอีกหนึ่งครับผมตอนนี้ max 3แล้วเหลืออีกหนึ่งตัว max ตัวที่ 4 มาครับผม ทีนี้เราก็วางเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ลงไปอีกนะครับเพื่อนๆผมจะวางไว้บริเวณด้านหลัง เพราะว่าเฮลิคอปเตอร์เนี่ยเขา spawn ออกมาไม่ได้ spawn ออกมาจากฐานนะครับเขา spawn ออกมาจากตัวเขาเลยครับผม limit 4ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดเอา limit 2เหรอ ผมจำผิดเหรอ limit 2เองนะครับสำหรับเฮลิคอปเตอร์ไม่เป็นไร เราก็อัปเกรดไปให้ max 1 skip wave มาแล้วก็อัปเกรดให้ max อีก 1 นะครับผม และทีนี้ก็ปิดท้ายด้วยตัว support นะครับ อย่าง Steamer Cameraman ผมจะวางเขาไว้ตรงไหนดีอะถ้าเราวางไว้ตรงนี้เขา spawn ออกมาจากตัวเขาใช่ปะเพราะฉะนั้นวางไว้บริเวณด้านหลังตรงนี้แหละ ดีแล้วนะครับผมวางไว้ที่เดียวกับ engineer เลย limit เท่าไหร่สตรีมเมอร์3หรือ 4 หรือ 2 น่าจะ 4 เอา limit 3 โอ้โห ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ดีกว่าเฮลิคอปเตอร์นะครับผมที่ limit 2นะ อัพ max มาอีกครับผม Commander Cameraman ครับตอนนี้ทีมของเราบอกเลยว่าแข็งแกร่งมากๆครับเพื่อนๆ limit 2ใช่ปะโอเค limit 2นะครับผมไม่ว่า Toilet จะเป็นใครก็ไม่อาจเอาชนะทีม unit สุดแกร่งของเราได้อย่างแน่นอนว่าแต่ทำไมรถที่ engineer เขา spawn ออกมาอาการมันกระตุกกระตุกนะครับผมสงสัยลืมถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับผม wave ที่ 47 ผม auto skip มาเลยนะครับเพื่อนๆเหลือแค่ 2 wave ครับผมบอกเลยว่าสามารถผ่านได้สบายอย่างแน่นอนครับผมซานต้าไม่ต้องขายก็ได้มั้งเพราะว่า unit ที่เราวางเนี่ยมัน limit หมดแล้วนะครับผมต่อให้ขายซานต้าทีวีแมนทิ้งก็เหมือนเดิมครับเพื่อนๆเราก็วาง unit เพิ่มไม่ได้เพราะฉะนั้นเก็บไว้ดูเป็นที่ระลึกนะครับผม เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมมันตรงมาอย่างเงี้ยเลยอะ wave สุดท้ายครับผมดูซิว่าบอสไมเคิลแจ็คสันจะไปได้ไกลแค่ไหนครับเพื่อนๆผมว่าที่ lag ๆเนี่ยไม่น่าจะเป็นที่ Toilet แล้วแหละน่าจะเป็นที่เราครับคือเรา spawn ออกมาเยอะเกินไป <laughs> ตอนแรกผมว่าจะเอาตัว spawn barrier ออกมานะครับผมแต่คิดไปคิดมาขอเป็น spawn unit เคลื่อนที่แบบนี้ดีกว่าครับผมไหนปูวิทเจอไปปั๊บเป็นไงล่ะเลือดปูวิทหายไปครึ่งอ่ะเจอรถถัง engineer เพื่อนๆดูครับเลือดปูวิท2,415,000นะครับและ engineer ที่ spawn unit ออกมา HP Max สุด1ล้าน3ตัวนี้ก็จัดการปูวิทได้แบบสบายแล้วนะครับผมจริงๆโดนแค่แบบว่าแลกเลือด2ตัวแล้วก็เป็นการทำ damage ก็จัดการได้แล้วนะเขาทำ damage แรงมากนะผมบอกเลยยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งตีแรงนะครับมาแล้วมาแล้วใจแอนโอ้ ใจแอนเจอไปแบบว่าแป๊บเดียวนะครับผมหายเลยนะครับเพื่อนๆ Smooth Toilet เรา เพื่อนๆคิดว่าอัปเดตครั้งถัดไป Engineer Unit สุดโหดที่ผมโปรดปรานเนี่ยจะได้รับ buff กับเขาไหมเพราะว่าเดือนถัดไปก็เป็นตุลาแล้วนะครับผมจำกันได้ใช่ไหมเหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่วันก็จะเข้าตุลาแล้วนะครับถัดจากตุลาก็เป็นพฤศจิกาโอเค รู้เรื่อง